こんにちは สวัสดีค่ะ
こんにちはสวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับกับรายการ Tech for Teen
Tech fourteen นะ
วันนี้นะครับน้องแพรวเรามาเปิดตัวกันแบบโอ้โห ญี่ปุ่นกันมากๆเลย
อ่าใช่แล้วค่ะพี่เหมาคะอืม
อืม มึงกลับมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าครับเนี่ย
ถูกต้องเอาไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ครับ
Mobile Culture นั่นเองค่ะพี่เหมา
ใช่แล้วครับ ในช่วง
อืม
Know It Now ถ้าเราจะพูดถึงความล้ำหน้าทางด้านเทคโนโลยี หรือว่าทางด้านโทรศัพท์มือถือนะครับหลายคนอาจจะคิดถึงนู่นเลย
ค่ะ อืม
ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ หรือว่าเอ๊ะจะเป็นฟินแลนด์ดีนะครับแต่สำหรับผมนะครับขอยกตำแหน่งนี้ให้กับประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะก็เพราะเหตุผลที่ว่านะคะญี่ปุ่นนั้นเนี่ยไม่ได้ล้ำหน้าเฉพาะทางด้านของตัวเครื่องเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงระบบและก็บริการต่างๆทราบไหมคะว่าที่ญี่ปุ่นนั้นนะคะผู้คนเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือสำหรับส่งอีเมลมากกว่าการใช้คอมพิวเตอร์ซะอีก
ครับผม โอ้โห
อืม
นอกจากนี้ยังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเหมือนนะครับ เป็นบุ๊กเล็กๆ เอาไว้อ่านหนังสือได้ด้วยนะครับ
อืม
และหลายคนนะครับก็หันไปหันมาก็อ่านหนังสือด้วยเล่นเกมด้วยฟังเพลงด้วยเรียกได้ว่าสะดวกสบายเป็นมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะและคำว่าโทรศัพท์มือถือนะคะในภาษาญี่ปุ่นก็คือเคไตเดงวะนั่นเองค่ะ
อ๋อเคไตเดนวะใช่ไหมครับฝึกไว้ฝึกไว้
ใช่แล้วหรือมักจะเรียกกันสั้นๆว่าเคไตอ่านี่
เคไตนะครับก็หมายถึงว่ามือถือหรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ
แต่สิ่งที่ต่างออกไปจากบ้านเราก็คือว่าโทรศัพท์มือถือในญี่ปุ่นนั้นนะคะทำอะไรได้มากกว่าค่ะเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะตัวเครื่องของโทรศัพท์มือถือที่ดีกว่านะคะแต่ว่ามีการบริการเสริมต่างๆหลายอย่างเลยจนเกิดเป็น Mobile Phone Culture นั่นเองอย่างที่เขาได้บอกไปตอนต้นรายการใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ว้าวเยอะเลย ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นไปเลยนะครับแต่คุณสมบัติที่แปลกนะครับที่ติดมาด้วยนะครับอย่างเช่นคุณสมบัติเกี่ยวกับการแต่งภาพครับน้องแพรวซึ่งเขาจะมีเป็น
ค่ะ อืม
pedometer นะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้สำหรับการวัดจำนวนก้าวเดินของเราในแต่ละวันได้ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นโป่รแกรมเพื่อสุขภาพเลยนะครับ
ค่ะ อ้อ นี ใช่แล้วค่ะเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
มีระบบอ่านข้อความค่ะให้ออกมาเป็นเสียงที่ทำงานได้ดี แล้วก็มีระบบสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง
อืม ครับผม
มีระบบจดจำใบหน้าหรือจดจำลายนิ้วมือ เพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาแอบใช้โทรศัพท์ของเราได้อีกด้วย
ว้าว โอ้โห และที่สำคัญนะครับ เมื่อผนวกเข้ากับเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนข้อมูลพิเศษต่างๆ
ค่ะ
แล้วเนี่ยยังทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยกลายเป็นกระเป๋าสตางค์เน้นเปล่าสามารถจ่าย่เงินตามสถานที่ต่างๆ
อืมนี
ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินตามปั๊มก็คือแตะปุ๊บชำระได้ทันทีหรือว่าตามที่สาธารณะต่างๆ
ถูกต้องเลย อืม
เช่นซูเปอร์มาร์เก็ต โรงหนัง รถประจำทาง
อืม
รถไฟฟ้านะครับ ก็ยังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเหมือนบัตรเครดิต หรือว่ากระเป๋าตังค์ของเรานี่แหละ
อืม ใช่แล้ว
แตะจ่ายได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับโทรศัพท์มือถือของเขาเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนกุญแจบ้าน
อือฮึ
ใช้เปิดประตูบ้านได้อีกด้วยเออ
อ๋อ โอ้โฮ เรียกได้ว่าพกโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวทำได้หลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีแบบเดียวกันนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยก็อยู่ในรูปแบบของบัตรแข็ง บางครั้งก็ถูกฝังไว้ในโทรศัพท์มือถือโดยตรงเลย
อืม ครับผม
ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละรูปแบบกันไป พัฒนาการและก็นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยถูกเสริมให้เข้ากับโทรศัพท์มือถือเยอะมากๆเลย
อืมครับผม
ไม่แปลกเลยนะคะที่ iPhone นั้นเนี่ยไม่ได้เป็นกระแสที่แรงนักสำหรับคนชาวญี่ปุ่นค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ เพราะว่า iPhone เครื่องเดียวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้รองรับบริการต่างๆ เหล่านี้ในชีวิตปัจจุบันของคนญี่ปุ่นเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีหลักนะครับที่ทำให้เกิดบริการเหล่านี้ครับน้องแพรว
อืม
ซึ่งนะครับทำให้เกิดขึ้นมาได้นั่นก็คือ FeliCa นั่นเองครับเป็นความร่วมมือกันระหว่าง
อืม
Sony และก็ เอ็น ที ที Docomo นั่นเองครับ โดยนะครับเริ่มจากการบรรดาสมาร์ทโฟนหรือว่าสมาร์ทการ์ดนะครับน้องแพรวเหมือนกับที่
อืม ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เรามีเหมือนบัตรบี
อืม
ที เอส เอ็ม อาร์ ที ที่พี่เหมาได้บอกไปนะครับที่เราใช้กันนั่นเอง
ใช่แล้วอืม
ซึ่งเขาก็ได้มีการต่อยอดด้วยการฝังชิปเนี่ยเข้าไปในโทรศัพท์มือถือนะครับทำให้ไม่ต้องพกบัตรสมาร์ทการ์ดต่างๆ
อ๋อ
เหล่านี้อีกต่อไปเลยครับ
นี่ เอ่อ ที่จริงนะคะ เทคโนโลยีของ FeliCa นั้นเนี่ยเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างเฉพาะตัวค่ะ แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีความพยายามในการรวมเอา FeliCa เข้ากับเอ็น
อืม
เอฟ ซีซึ่งเป็นมาตรฐานกลางมากกว่า
ครับผม
เพื่อให้เกิดการใช้งานที่แพร่หลายมากขึ้น ซึ่งโดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์นะคะที่ต้องเป็นโทรศัพท์มือถือที่ฝังชิปเป็นพิเศษเข้าไปเท่านั้นด้วย
ครับผม ครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของ N- เอ็น เอฟ ซี นะครับน้องแพรวเอ๊ะแอบรู้สึกแบบเสียดายแล้วก็เสียใจกับ
ค่ะ
iPhone ห้า เหมือนกันนะที่เรารอคอยกันอยู่ว่าน่าจะมี
ทำไมล่ะคะ
เอ็น เอฟ ซี เข้ามาให้เราได้ใช้งาน แต่ก็ยังไม่มีครับ ตัว เอ็นเอฟ
อืม
ซี เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น Near Field Communication เนี่ยนะครับเหมือนกับบัตรต่างๆที่เราแตะแล้วก็สามารถส่งข้อมูลหรือว่าข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
แชร์ข้อมูลกันได้เนี่ยเราก็คิดว่า iPhone จะใส่เข้ามาไม่มีนะครับโอ้โหไม่น่าล่ะญี่ปุ่นเขาถึงบอกว่า
อืมอื ม
iPhone ยังไม่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเขานั่นเองนะครับอืมเรียกได้ว่านะครับเรื่องของอ่าของ
นั่นน่ะสิคะ อา ค่ะ
Near Field Communication ไปแล้วเนี่ยนะครับมือถือของชาวญี่ปุ่นนะครับเขาก็ยังสามารถพูดแล้วก็สั่งงานโต้ตอบกลับกับมือถือของเขาได้ด้วย เหมือนกับที่ iPhone มีตอนนี้นะครับน้องแพรวนั่นคือ
อืม
iPhone เนี่ยจะมี Siri ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลย
ตอนนี้ของฝั่งญี่ปุ่นของเขาเนี่ยก็มือถือเขาก็สามารถโต้ตอบกลับโดยการสั่งงานด้วยเสียงได้อีกด้วย
นี่ อา ไม่แพ้กันเลยนะคะอืม
และในฝั่งของ เอ็น ที ที Docomo นะครับได้เผยวิสัยทัศน์ของสมาร์ทโฟนนะครับบอกว่าในยุคหน้านี้นะครับโอ้โหเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
จะมีในเรื่องของการเห็นภาพ เห็นวิดีโอ
อ๋อ
และก็เห็นรูปร่างที่เป็นแบบ ทรี ดี เวลาโทรหาใครเราก็จะเห็นรอบๆไปหมดเลย
นี่โอ้โห
สามารถมองเห็นได้แบบ ทรีดี เลยนะครับอืม
อ๋อเจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่เลยครับ
อืม
เห็นจากหน้าจอแบบโปร่งแสงนี้ไหมล่ะครับน้องแพรว
นี่จากวิดีโอของเราอือฮึ ค่ะ
ตอนนี้นะครับเริ่มมีการพัฒนาไปเรียบร้อยแล้วครับ และให้เราเนี่ยได้เห็นตัวต้นแบบกันเรียบร้อยแล้วเมื่อกลางปีที่ผ่านมาครับ เรียกว่าไฮเทคสุดๆเลยทีเดียวครับ
สุดยอดมากๆอ่าจากนั้นนะคะยังมีระบบแปลภาษาอัตโนมัติด้วยเสียงอีกต่างหากค่ะ
โอ้สุดยอดครับ
สุดยอดไปเลยค่ะเช่นถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการจะคุยกับคนญี่ปุ่นทางนั้นเนี่ยพูดภาษาญี่ปุ่นมาตามปกติแต่ระบบนะคะสามารถแปลภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษได้โดยทันทีเลยอ่าขณะเดียวกันนะคะที่อีกฝั่งเนี่ยพูดภาษาอังกฤษคำพูดทุกคำที่ออกมาก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นให้เรา
ครับ อืม ว้าว โอ้โห ครับ โอ้โห
เรียกว่านะคะเป็นการปลดล็อกเรื่องปัญหาการสื่อสารได้แบบน่าทึ่งมากๆเลยนี
โอ้โห และนี่นะครับก็คือเหตุผลนะครับที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างติดโทรศัพท์มือถือกันอย่างมากนะครับ
่ ค่ะ
เห็นไหมเลยครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับน้องแพรว เมื่อไหร่นะที่จะมีในเมืองไทยบ้านเราบ้างอืม
ค่ะใช่แล้ว นั่นน่ะสิคะอืม
เรียกได้ว่าวันนี้ข้อมูลของเราเนี่ยพูดถึงการเป็นวัฒนธรรมการใช้โทรศัพท์มือถือของชาวญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับน้องแพรว
ใช่แล้วค่ะแหมพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยของเรามีนวัตกรรมแบบนี้บ้างนะคะ
ใช่แล้วครับเราจะได้เรียนรู้การแปลภาษาได้ด้วยนะบางทีเราอยากจะสื่อสารกับฝรั่งบางทีเราก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดยังไงพูดภาษาไทยไปปุ๊บโทรศัพท์แปลงเป็นภาษาอังกฤษให้เราก็จะได้เรียนรู้แบบนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยีดีแบบนี้และข่าวสารข้อมูลที่อัปเดตแบบนี้นะครับเรามีให้กับเพื่อนๆในรายการ
อืม อืม ค่ะ นี่ ถูกต้องค่ะ
Tech for Teen ในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่ารายการของเรายังมีอีกถึงสองช่วงด้วยกันแน่
ใช่แล้วครับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งกลับมาในช่วงหน้า
จะมีอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมค่ะ เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการของเรากันแล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็เป็นช่วงแอปสแดปนั่นเอง
และในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Mobile Browser to Safari นั่นเองครับน้องแพรว
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าการท่องเว็บบน iOS นะคะไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad นั้นเนี่ยหลายๆคนก็มักจะใช้เบราว์เซอร์ที่ Apple ติดมาให้ด้วยนั่นก็คือ Safari นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะมันก็โอเคอยู่นะสำหรับการท่องเว็บทั่วๆไปอ่ะ
ครับอืมพี่หมอว่าก็ก็โอเคนะแต่ว่า Safari เนี่ยเขาก็ยังมีจุดด้อยนะครับน้องแพรวหลายๆจุดเช่นเดียวกันนะครับส่วนเบราว์เซอร์ตัวอื่นเนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดนะครับแท็บที่มีหลายๆหน้านะครับหรือว่าจะให้เกิดความเร็วหรือว่าลูกเล่นต่างๆที่เล่นจากแฟลชอะไรเงี้ยของ
ค่ะ อือฮึ อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
Safari เขาก็ยังไม่สามารถเล่นได้ครับอืม
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Apps Adapt ของเราค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำเบราว์เซอร์ทางเลือกให้กับคนที่ใช้ iOS กันค่ะ ส่วนใครนะคะที่ใช้ Android อยู่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยการท่องเว็บบน Android นั้นเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับ
และแอปหลาย ๆ ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีทั้งเวอร์ชันที่เป็น iOS และก็ Android อีกด้วย
ใช่แล้วครับน้องแพลวเริ่มจากตัวใหม่มาแรงเลยนะครับน้องแพลวนั่นคือ
อืม
Chrome จาก Google นั่นเองครับซึ่งในฝ้าของ
อ๋อ
Desktop นะครับ Chrome เนี่ยเขาสร้างความนิยมเหนือ Firefox มาเนี่ยนานมากแล้วนะครับสำหรับคุณสมบัติเด่นๆของ
ค่ะ
Chrome บน iOS ก็คงเป็นเรื่องของ interface ต่างๆที่ใช้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็สามารถค้นอะไรก็เจอผ่านทาง
อืม
Google ได้เช่นเดียวกันครับโดยเพียงแค่เราเนี่ยพิมพ์ข้อมูลหรือข้อความที่อยากจะค้นหานะครับทางช่อง
ค่ะ
ยู อาร์ แอล ได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับการค้นหาแยกต่างหากนะคะ เหมือนกันกับ Safari ค่ะ เรียกว่าเบ็ดเสร็จในช่องเดียวกันเลย
ใช่แล้วครับ
นอกจากนี้นะคะ Chrome ก็ยังมีแท็บสำหรับเปิดหน้าหลาย ๆ เว็บได้อีกด้วยค่ะทำให้เรานะคะเลือกสลับดูหน้าเว็บได้สะดวกมากขึ้น ส่วนใครที่ชอบการสั่งงานด้วยเสียงก็สามารถพูด keyword หรือว่าเขียนชื่อเว็บเพื่อสั่ง Chrome ได้เหมือนกันและยิ่งถ้าใช้ Chrome นะคะบน
โอ้โหง่ายครับ
พี ซี อยู่แล้วแล้วก็
ครับผม
สามารถเชื่อมโยงข้อมูลนะคะระหว่างกันได้ เช่น Bookmark สำหรับเว็บโปรดที่เรารวบรวมเก็บเอาไว้ อัปเดตทีเดียวรายชื่อเว็บพวกนี้ก็จะส่งไปยังอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ใช้
อืม
Chrome โดยอัตโนมัติเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับนอกจากนี้นะครับน้องแพรวในส่วนของคนที่มี Account ของ Gmail นี้นะครับก็ยังสามารถซิงค์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทร
ค่ะ
contact ต่างๆเก็บไว้ได้ด้วยนะครับและก็สามารถเวลาเราไปเปิดที่เครื่องไหนเนี่ยแล้วเราใช้บัญชีตัวเดียวกันเนี่ยก็สามารถซิงค์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้กลับมาใช้ได้เหมือนกันครับ
อือฮึ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อีกหนึ่งคุณสมบัตินะคะที่หลายๆคนเนี่ยชอบก็คือว่า Incognito นั่นเองค่ะที่เป็นการท่องเว็บแบบปลอดภัยเรียกว่าไม่มีการเก็บบันทึกข้อมูลการท่องเว็บผ่าน
ครับผม อืม
Incognito ไว้เลย ให้ใครๆนะคะมาแอบดูทีหลังได้ว่าเราเข้าเว็บอะไรไปบ้าง
ว้าว
พร้อมกับลบข้อมูลหน้าเว็บที่เกี่ยวข้องออกไปจากอุปกรณ์ของเราทั้งหมดเลยโดยอัตโนมัติด้วยอืม
โอ้โหเรียกได้ว่าใช้งานกันแบบสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับส่วนใครนะครับอยากจะลองลากนิ้วเป็นเส้นนะครับเพื่อสั่งงานเปิดหน้าเว็บนะครับก็ต้องลองเจ้าตัวนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
Dolphin นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นจะมีเฉพาะในเวอร์ชันของ iPad นะครับเพราะว่าเราสามารถลากเส้นนะครับเป็นรูปร่างที่เราต้องการบนหน้าจอเพื่อให้
ค่ะ
Dolphin เปิดหน้าเว็บที่กำหนดไว้ได้เช่นเดียวกันครับ
โอ้
นอกจากนี้นะครับในหน้าแรกนะที่เปิด Dolphin ขึ้นมาเราก็จะให้ตั้งค่านะครับโดยการที่จะสามารถแสดงฟีดต่างๆจาก Facebook Twitter นะครับหรือว่าเว็บไซต์อื่นๆได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าข้อมูลที่เราอยากจะอ่านเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะถูกเรียกขึ้นมาให้ได้อ่านอย่างทันทีเลยทีเดียวครับ
อืม และอีกหนึ่งตัวนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือ Opera Mini นั่นเองค่ะ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะก็เป็นหนึ่งในเบราว์เซอร์ที่มีประวัติมายาวนานแล้ว และที่นิยมกันเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะ จุดเด่นของ Opera Mini ก็คือว่าอยู่ที่การแสดงผล bandwidth ค่ะ ที่ใช้
อ่าครับผม
ในการท่องเว็บออกมาเป็นตัวเลขให้เราได้เห็นกันชัดๆ เหมาะกับคนที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจ
อืม
สามจี แบบไม่จำกัด
ครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ Opera Mini เนี่ยก็จะช่วยบีบอัดข้อมูลให้มีขนาดเล็กลงค่ะและโหลดได้เร็วขึ้น
ครับ
ส่วนหน้าตานั้นเนี่ยอาจจะดูเรียบๆไปบ้างเมื่อเทียบกับเบราว์เซอร์ตัวอื่นนะคะทำให้เข้าถึงค่าต่างๆเนี่ยได้ลำบากขึ้นจุดนี้ก็ทำคล้ายๆกับ
ว้าว อืมครับผม
Safari ค่ะ ที่เอาคำสั่งไปซ่อนไว้ในเมนูย่อยๆ จนคนใช้เนี่ยไม่รู้จักหรือหาไม่เจอกันเลยทีเดียว
ครับ ใช่แล้วครับน้องแพลวครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับคนที่ใช้
ค่ะ
iOS นั่นเองครับซึ่งโดนชาว Android นะครับบอกว่าถากถางกันบ่อยมากๆนั่นก็คือการเปิดหน้าเว็บที่เป็นแฟลชไม่ได้นั่นเองครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนี้เรามี
อืม อ่า ค่ะ
Skyfi นั่นเองครับซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ตัวแรกบน
อืม
iOS นะครับที่ช่วยเปลี่ยนให้ iPhone และก็ iPad ของเรานะครับน้องแพลวสามารถท่องเว็บอื่นๆได้ปกติแบบเหมือนกับที่เราท่องเว็บใน
ค่ะ
พี ซี เลยทีเดียวเพราะว่าเจ้าตัว Skyfi เนี่ยนะครับเขาจะสามารถเปิดแฟลชได้
อืม
ส่วนใหญ่นะครับที่เปิดออกมาก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่นะครับก็จะเกิดปัญหาอย่างนิดนึงว่าไอ้ตัว
อื ม
Skyfi เนี่ยอาจจะทำให้มีการค้างแฮงก์กันเกิดบ้างนะครับโดยอาศัยเทคนิคการแปลงแฟลชนะครับให้กลายเป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับก่อนที่จะส่งมายัง
อื ม
iPhone หรือว่า iPad ของเรานั่นเองครับแต่เสียดายนะครับน้องแพรวอย่างที่บอกไปนะครับเจ้าโปรแกรม
ค่ะ
Skyfi นะครับเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นักมีการทำงานค่อนข้างค้างและก็ช้าเป็นบางครั้งด้วยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปิดแฟลชได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเบราว์เซอร์อีกตัวที่ชาว iOS เนี่ยควรจะมีติดตั้งเครื่องเอาไว้เลยนะคะพี่เหมา
ใช่แล้วครับและมีอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำนะครับน้องแพรวนั่นก็คือเจ้าตัว Atomic นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเบราว์เซอร์ที่มีหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ฟังก์ชันนี้เพียบเลยครับน้องแพรวเหมาะสำหรับคนที่เน้นฟังก์ชันเป็นพิเศษเลยครับ
อืม อื ม ค่ะ ตั้งแต่โหมดท่องเว็บแบบ private นะคะปรับเพิ่มลดขนาดตัวอักษรบนหน้าจอ
ครับ
ปรับความสว่าง หรือล็อกหน้าจอไม่ให้หมุนไปหมุนมา ทั้งหมดนะคะทำได้ผ่าน Atomic โดยตรงเลย
อืม
โดยไม่ต้องไปตั้งค่าที่ตัวเครื่องให้วุ่นวายเลยล่ะค่ะพี่เหมา
โอ้โห โอ้ โหนะครับและนอกจากจะเปิดได้หลายหน้าพร้อมกันนะครับโดยการควบคุมผ่านเจ้าตัวแท็บนะครับน้องแพรวเนี่ยเขาก็ยังสามารถเซฟหน้าเว็บเพจเนี่ยไว้ใช้ได้อีกด้วยนะครับซึ่งเวลาเราอยากจะเก็บมาใช้ภายหลังเนี่ยเราไม่ต้องไปต่อเน็ตได้ด้วยเพราะเราสามารถเก็บเป็นแบบว่าออฟไลน์ได้ด้วยเจ้าตัวนี้นะครับและก็ยังสามารถเปิดเป็นโหมด
อืม อืม อ๋อ
full screen ได้ด้วยครับน้องแพรว
ค่ะ นี่เหมาะกับคนที่ต้องดูทีวีหรือดูวิดีโอผ่านเว็บนั่นเองใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วครับและที่สำคัญนะครับน้องแพรวเจ้าตัว
อืม
Atomic นี้นะครับเขาเป็นเบราว์เซอร์ที่รองรับการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าโหลดไฟล์มาเก็บไว้บนตัวเครื่องได้เหมือนกับ พี ซี เลยนะครับและก็ยังสามารถส่งต่อไฟล์เหล่านั้นเนี่ยไปยัง
อื ม
iTunes Dropbox และก็อีเมลต่างๆได้เช่นเดียวกันด้วยครับ
โอ้ นี่เจ๋งมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ และนี่นะครับในส่วนของช่วง App Snap ของเรานะครับ เราก็ได้เสนอไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ชอบท่องเว็บไซต์นั่นเองครับ
ใช่แล้วยังไงก็อย่าลืมไปโหลดพวกแอปพวกนี้นะคะมาใช้กันให้เกิดประโยชน์นะ
ใช่แล้วครับ และในช่วงหน้านะครับ True Story ยังรอเราอยู่นะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปค้นคำตอบกันในช่วงหน้าครับ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับ ที เจ แอม นะคะ ในช่วงของ True Story ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะ ที่เป็นคนที่ติดตามเรื่องราวของเทคโนโลยีค่ะ คงที่จะรู้เรื่องราวของ Windows แปด กันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะคะทาง Microsoft ได้มีการเปิดตัว Windows แปด ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ พอเห็นปุ๊บก็ต้องพูดได้คำเดียวว่า รูปแบบรูปโฉมของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบค่ะ เพื่อให้สอดคล้องแล้วก็ตอบรับกับระบบทัชสกรีนนะคะ หรือว่าระบบหน้าจอสัมผัสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอย้อนรอยเรื่องราว เกี่ยวกับความเป็นมาความเป็นไปนะคะของ Microsoft Windows กันก่อนดีกว่าค่ะ กับช่วงของ True Story ค่ะ ไม่ว่า Apple จะดังแค่ไหน ไม่ว่า Mac จะดูเท่ขนาดไหน แต่ยังไงในโลกของ พี ซี นั้นก็ต้องยกให้กับระบบปฏิบัติการ Windows จากค่าย Microsoft ค่ะ ที่ครองความเป็นหนึ่งมาตลอดเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครจำกันได้ Microsoft นั้นเริ่มต้นลงมือทำระบบปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยุคที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ยังไม่มีสี ไม่มีภาพกราฟิก มีแต่การใช้คำสั่งที่เรียกว่า Command Line ค่ะ ซึ่งก็คือการทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการของ DOS นั่นเองค่ะ ความจริงโครงการพัฒนาระบบควบคุมสั่งงานคอมพิวเตอร์ ผ่านภาพกราฟิกนั้นมีมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์ด้านคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่าเชส บิชอปได้นำเสนอโครงการที่มีชื่อว่า Interface Manager ขึ้นมา เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ก่อนที่ Apple จะมี Macintosh ซะอีกค่ะ แต่กว่าที่ Microsoft จะทำ Windows หนึ่งจุดศูนย์ เสร็จ ก็ปาเข้าไปช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ในช่วงนั้นนะคะทุกๆคนเนี่ยเขาก็ยังคงสนใจแล้วก็นิยมใช้ DOS อยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีแค่ไม่กี่คนนะคะ หรือว่าต้องเรียกว่าเป็นคนส่วนน้อยค่ะ ที่สนใจใน Windows หรือแทบจะไม่มีใครสนใจเลยนะคะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับ Windows หนึ่ง จุดศูนย์ นะคะเขาก็ไม่ได้เรียกกันว่า Windows หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ แต่เขากลับเรียกว่า เอ็ม เอส DOS Exclusive นะคะ ซึ่งข้างในนี้ค่ะก็มีโปรแกรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปฏิทินเอ่ย เครื่องคิดเลขเอ่ย Notepad เอ่ย หรือว่าจะเป็นโปรแกรม Paint นะคะ รวมถึงมีเกมคลาสสิกด้วยค่ะ อย่าง River Sea ค่ะ จากนั้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด Microsoft ก็เปิดตัว Windows สองจุดศูนย์ ค่ะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ได้พัฒนาปรับปรุง Windows ให้มีหน้าตาที่น่าใช้มากขึ้น และกิน memory ของคอมพิวเตอร์น้อยลง นอกจากนี้หน้าตาของโปรแกรมก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อิสระเหมือนกับ Windows ในยุคนี้ค่ะ ที่จริงแล้วนะคะก็มีเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ด้วยค่ะ แต่เป็นเวอร์ชันย่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงโดย Windows ในยุคนั้นทำงานอยู่บน เอ็ม เอส DOS อีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าใครเกิดทันก็น่าจะยังพอจำได้นะคะ ว่าเราจะต้องพิมพ์คำสั่งบน DOS เพื่อเปิดใช้ Windows ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เปิดเครื่องปุ๊บ แล้วเข้า Windows ได้ทันทีเหมือนในทุกวันนี้ค่ะ เอาเข้าจริงนะคะ คนส่วนใหญ่ค่ะก็รู้จัก Windows ในช่วงของ Windows สามจุดศูนย์ แล้วก็ Windows สามจุดหนึ่ง แล้วละค่ะ นี่นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ Windows เนี่ยบูมที่สุดเลย แล้วคนเนี่ยก็เริ่มมาเห็นประโยชน์ของ Windows มากขึ้นด้วยค่ะ ยุคของ Windows สามจุดศูนย์ เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ Windows สามจุดหนึ่ง เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น Windows ที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนๆ อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในด้านสมรรถนะในการทำงาน แต่ถ้าเป็นช่วงที่ฮอตสุดนะคะ ต้องยกให้กับ Windows เก้าสิบห้า ที่ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ Windows เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะมีการเปลี่ยนรูปแบบหน้าตาครั้งใหญ่ รองรับการตั้งชื่อไฟล์ที่ยาวขึ้น จากเดิมที่มีการจำกัดไว้เพียงแค่ แปด ตัวอักษร มีการทำงานที่เสถียรขึ้น และเพิ่มลูกเล่นต่างๆ เข้าไปอีกหลายอย่างค่ะ และถือว่าเป็น Windows เวอร์ชันแรกที่เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาปุ๊บ ก็เข้า Windows ได้ทันทีค่ะ ที่สำคัญหน้าตาสไตล์แบบ Windows เก้าสิบห้า นั้นถูกใช้มายาวนานถึง สิบเจ็ด ปี จนถึงปีนี้นั่นแหละค่ะ ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตากันแบบยกชุดใน Windows แปด ดังนั้นไม่แปลกค่ะที่หลายๆคนขนานนามให้ Windows เก้าสิบห้า นั้นเป็น Windows ในตำนานค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือ Windows เก้าสิบห้า ค่ะ เป็นรุ่นแรกที่ Microsoft ได้จับเอา Internet Explorer ใส่เข้าไปใน Windows ให้เรียบร้อย ทำให้เบราว์เซอร์คู่แข่งในยุคนั้น นั่นก็คือ Netscape ถึงกับตั้งตัวไม่ถูกและถูก Internet Explorer กลืนหายไปจากตลาดในระยะเวลาไม่กี่ปีค่ะ แต่นั่นก็ทำให้ Microsoft ตกเป็นจำเลยของคดีความในประเทศต่างๆทั่วโลก ภายใต้ข้อหาพ่วงสินค้า และใช้อำนาจผูกขาดการตลาดอย่างไม่เป็นธรรม ที่ดังไม่แพ้ Windows เก้าสิบห้า นะคะ ก็เห็นว่าคงจะเป็น Windows เก้าสิบแปด แล้วก็ Windows เก้าสิบแปด เอ็กซ์ อี ด้วยค่ะ แล้วพอเราเห็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีโปรแกรมที่ติดตัวกับ Windows มาค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer สี่ นะคะ หรือว่าจะเป็น Outlook Express ค่ะ หรือเป็น Front Page Express นะคะ และอีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือ Windows Media Player ด้วยค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังบูมมากค่ะ และ Microsoft เองก็เล็งเห็นความสำคัญ ก็เลยจับเอาแนวความคิดของเว็บมาผสมเข้ากับระบบปฏิบัติการให้มากขึ้น เรียกว่าเป็นการปูรากฐานให้กับ Windows ในเวอร์ชันอื่น ๆ ที่ตามมาก็ว่าได้นะคะ ถัดมาในปี สองพัน ค่ะ Microsoft ก็โหนกระแส Millennium ด้วยการเปิดตัว Windows Me ที่ว่ากันว่าเป็น Windows เวอร์ชันขัดตาทับค่ะ เพราะแทบไม่ได้มีอะไรใหม่เมื่อเทียบกับ Windows เก้าสิบแปด ค่ะ แถมยังเป็น Windows เวอร์ชันที่มีอายุสั้นที่สุด คือวางขายแค่ปีเดียว แล้วก็เต็มไปด้วยบั๊กนะคะ เรียกว่าใครเปลี่ยนมาใช้ Windows Me นี้ค่ะ มีแต่ปัญหากับปัญหาเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าอย่างบิลเกตนะคะเขาเนี่ยไม่ยอมอยู่เฉยๆอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาติดตามทีเด็ดของ Microsoft กันค่ะ ที่เขาได้มีการซุ่มพัฒนา Windows นะคะ จนกลายมาเป็นอีกหนึ่งตำนานที่สำคัญค่ะ ที่คนจำนวนมากใช้มานานกว่า สิบ ปีนะคะ แต่จะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในสัปดาห์หน้ากับช่วงของ True Story กับ ที เจ แอม ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ว้าว เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงของ True Story ของเราก็ได้พาไปค้นหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมือถืออีกแล้วครับน้องแพรว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนฟังทั้ง สาม ช่วงเลยนะ
ใช่แล้วครับ และสำหรับรายการ Tech for Teen ของเราวันนี้นะครับน้องแพรวหมดเวลาลงอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจากไปวันนี้นะครับน้องแพรวมีข้อดีจากหนังสืออะไรนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ชื่อว่าหนังสือ The Seven Habits of Highly Effective Teens ค่ะ หรือว่า เจ็ด อุปนิสัยให้วัยรุ่นเป็นเลิศนั่นเอง
ใช่แล้วครับ เพราะบอกไว้นะครับว่าการชนะใจตนเองย่อมมาก่อนการชนะใจผู้อื่นนั่นเองครั่บอืม
นี ถูกต้องค่ะ เพราะว่านะคะก่อนที่เราจะชนะใจผู้อื่นให้ได้นั้นเนี่ยเราต้องชนะใจตนเองก่อนค่ะ
ถูกต้องครับมีปัญหาทุกครั้งเราก็ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ แล้วก็สู้มันไปด้วยตัวเองก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่นนะครับ
Fighting Fighting
เอาละครับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ
เจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ
สำหรับวันนี้ bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ